ครับผมครับตัวนี้นะครับรถขุด KOMATSU PC 45 รุ่น 7 นะครับ ก็มีตู้เก๋งนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ ครับ 45 แรงม้า น้ำหนัก 4 ตันจุด7ตันนะครับ เป็นแพรกุ้งกี่ สวิงบู กุ้งกี่นะครับพอใบมีดด้านหน้า อันนี้แผงยางครับ ครับผมก็สวยๆครับเดิมจากญี่ปุ่นครับ ประมาณนี้ ครับ KOMATSU รุ่น 7 นะครับรถตลาดเลย มาดูเครื่องยนต์ ครับตัวนี้เครื่องดำนะครับ เครื่องดำ เครื่องยนต์4สูบ 4D84 นะครับ เครื่องสีดำแล้วก็เป็นชุดแพร control ครับปั๊มนิ้วครับปั๊มเตอร์เป็นปั๊มนิ้วเหล็กหล่อนะครับ เครื่องยนต์ปั๊มเหล็กหล่อ ครับเครื่องดีระบบดีทั้งหมดนะครับใช้งานได้เลยนะครับ มาดูรอบครับ ประมาณนี้ ใช้ดีครับ ตัวนี้รถสวยๆใช้ดีใช้ทนนะครับ เป็น KOMATSU PC 45 รุ่น 7ครับ45 รุ่น 7 มีตู้นะครับ มีกระจกให้เรียบร้อย ครับคอนโซลภายในเรียบร้อยดีนะครับ ติดแอร์ติดฟิล์มได้เลยนะครับ รถสวยมากนะครับ สวยมาก